สวัสดีครับ เงินเตชะวรบทนะครับ เจ้าของ De Mar Jubilee ร้านเราทำเกี่ยวกับเครื่องประดับอัญมณีทุกชนิด ตรงจุดนี้เรามีประสบการณ์จากการทำจิวเวลรี่มาเป็นระยะเวลา สามสิบ กว่าปี ด้วยการสืบทอดรุ่นต่อรุ่นจากคุณพ่อที่มเหสักเราเป็นรุ่นที่สองที่ทำเกี่ยวกับจิวเวลรี่ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ในตรงจุดนี้เนี่ยเชื่อมั่นใน De Mar Jubilee เรามีเพชรที่เป็น certificate จากสถาบัน จี ไอ เอ อเมริกาและเบลเยียม เพราะฉะนั้นของที่ซื้อจากร้านเราก็จะเป็นของที่มีคุณภาพและมาตรฐานสากล ตรงจุดนี้ De Mar Jubilee ก็จะมีเพชร มีพลอย มีมุก ตลับพระ แล้วก็ทุกอย่างนะฮะ เพชรจากร้านเราเป็นเพชรที่คัดสรรมา ทุกเม็ดต้องผ่านตาผม เพราะว่าเราคัดสรรในสิ่งที่ดีๆ ให้กับลูกค้า เมื่อเพชรเนี่ยเวลามาใส่ลงจิวเวลรี่ มันก็ทำให้เกิดความแตกต่างจากจิวเวลรี่ร้านเรากับร้านอื่น เพราะเพชรเราใช้น้ำร้อย อย่างพวกเพชรมันตั้งแต่ไซส์ห้าสิบตังค์ขึ้นไป เราก็ สามสี่สิบ ตังค์ขึ้นไป ก็จะมีใบ certificate ทั้งหมด certify โดย Third Party ซึ่งมีหลายสถาบันที่นิยมจริงๆก็คือ จี ไอ เอ เอช อาร์ ดี และอีกสถาบันที่แทนที่กันได้คือ ไอ จี ไอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ทางร้านเราจะให้บริการกับลูกค้าเพื่อความมั่นใจในการซื้อทุกๆครั้ง เพราะฉะนั้นสินค้าที่ออกจากร้านเราจะเป็นเพชรที่มีคุณภาพและราคาที่ดีจากร้าน De Mar Jubilee ครับ เพราะว่าณวันนี้ความ standard มันต้องมี ลูกค้าบางคนเขาซื้อไป บอกว่าถ้าไม่มีใบ certificate เขาก็จะคิดมาก แต่ถ้ามาเพชรที่มีใบ cer คือจบ วันนี้เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับ The Media ถ้าติดต่อมาณวันนี้มีแหวนวงนี้จากราคา ห้าหมื่น บาท เราขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท เพื่อเป็น gift ให้กับ The Media ไม่มีที่ไหนให้เท่า The Media สนใจหรือมีปัญหาเกี่ยวกับด้านอัญมณีทาง De Mar Jubilee รับปรึกษาและช่วยเหลือทางด้านจิวเวลรี่ได้ทุกเคสครับผม Facebook และ ไอ จี De Mar Jubilee เบอร์โทรติดต่อนะฮะ ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด เก้า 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 ห้า สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หก หก เก้า หก ห้า คิดถึงเพชรน้ำร้อย เพชรน้ำดี คิดถึง De Mar Jubilee The Crystal เลียบด่วนรามอินทราโซน C ห้อง ซี หนึ่ง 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 ขอบคุณมากครับ